ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งบริษัทโฟร์พัฒนานะฮะจำกัดขึ้นมาเป็นครั้งแรก โดยธุรกิจหลักของเรานะครับก็คือรับสร้างบ้านบนที่ดินนะฮะให้กับผู้บริโภค โดยไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง ซึ่งเราเน้นนะฮะเรื่องคุณภาพงานเป็นหลัก เราใช้สถาปนิกทุกคนในการดูแลทางด้านการตลาด ที่จะแนะนำให้กับผู้บริโภคได้รับบ้านที่นะฮะมีความสวยงาม แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเป็นไปตามที่ครอบครัวกำหนดไว้นะครับผม จุดแข็งของโฟร์พัฒนาเนี่ยนะฮะในการสร้างบ้านให้กับผู้บริโภค โดยใช้ทีมช่างของเราเอง ข้อดีมากๆเลยก็คือหมายถึงว่าพนักงานทุกคน ผมเรียกว่ามีจิตวิญญาณโฟร์พัฒนา เนื่องจากว่าเขาเป็นพนักงานของเราเองนะฮะเขาก็อยากจะสร้างผลงานเนี่ยให้ผู้บริโภคเป็นที่ยอมรับ การสร้างบ้านสร้างด้วยคน การที่เขามีจิตใจแล้วก็มีกำลังใจกำลังใจในการทำงานอย่างดี เขาก็จะใส่ใจของเราเข้าไปอยู่ในบ้านที่เขาสร้างขึ้นมาโฟร์พัฒนาเคยพูดเสมอว่าคุณภาพงานบ้านของโฟร์พัฒนาเนี่ยมาตรฐานเหนือมาตรฐาน การที่เรามีช่างของเราเองที่ไม่ใช่ผู้รับเหมาช่วง เราต้องมีการฝึกอบรม ต้องมีการ training เขาต้องให้คู่มือในการทำงานเขาต้องมีความชัดเจนในเรื่องนโยบายต่างๆ ต้นทุนอาจจะสูงกว่าที่เราใช้ผู้รับเหมาช่วงในบางราย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่วงที่ไม่มีฝีมือเท่าที่ควรโฟร์พัฒนาเราอยากต้องการสร้างบ้านที่มีคุณภาพมากกว่าให้ลูกค้าพึงพอใจ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะต้องบอกต่อทำให้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้อย่างมากทีเดียวนะครับผม เราต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความสุจริต แล้วถืองานมาตรฐานนี้เป็นเกณฑ์ เราต้องคำนึงถึงว่าเราสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับครอบครัวหนึ่งนะฮะเหมือนกับสร้างบ้านให้เราเอง บริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมที่ต้องดูแลเขาตลอดไป มีการรับประกันที่ยาวนานนะฮะเรื่องโครงสร้างถึง สิบ ปี ยี่สิบ ปีเป็นต้น ลูกหม้อผมที่ขึ้นมาเป็น เอ็ม ดี ที่มาดูแลบริษัทในเครือนี้ ปรีธีรกุลจะมาทำก็ได้คนรุ่นใหม่นะเขาเขาก็คงจะต้องพยายามจับเทรนด์ซึ่งมีการพูดคุยกันเขาก็บอกว่าโอเคในเจนของเขาเองเนี่ยนะผู้บริโภคอายุประมาณ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงดูแลนะฮะกลุ่มผู้บริโภคที่ใหม่ๆที่เป็นคลื่นที่กระทบขึ้นมานะฮะอย่างเราพอมีอายุแล้วเราก็อาจจะมีความชอบสไตล์หนึ่งแต่แน่นอนจะอยู่ต่อไปพวกนะฮะ เอ็ม ดี ทั้งหมด สามสี่ บริษัทรวมทั้งปรีธีรกุลด้วยจะต้องพัฒนาที่จะต้องดูแลต้องหาว่าความต้องการของผู้บริโภคณปัจจุบันของคนรุ่นใหม่เป็นอะไร การเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เป็นสัจธรรมซึ่งจะต้องพยายามทำนะให้สอดคล้องและให้สนองตอบกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่เขาจะชอบบ้านแบบไหนสไตล์แบบไหนวัสดุเป็นตัวไหน ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนถึงจะสามารถอยู่ไปยังยั่งยืนต่อไปในทศที่ห้าที่หกที่เจ็ดได้ ทีมช่างของผมทั้งหมดจะเป็นคนของผมเองหมดเลย พนักงานที่เป็นวิชาชีพเป็นเป็นสถาปนิกที่คอยแนะนำนะฮะให้กับทางผู้บริโภคว่าบ้านที่ดีบ้านที่อยู่สบายจะเป็นยังไง ผมเองตลอดเวลาเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือ production เป็นตัวนำการตลาด ผมไม่ได้ทำ marketing เป็นการนำ production เพราะผมถือว่า production เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคนี้นะได้รับผลงานแล้วได้รับบ้านที่เขาพึงพอใจ การบอกต่อของลูกค้าที่สร้างไปแล้วบอกต่อกับลูกค้ารายใหม่มีเปอร์เซ็นต์สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่เข้ามาสร้างในแต่ละปี ก็แสดงว่าถึงผลงานของเราที่เราทำให้กับผู้บริโภคนี่เป็นที่ประจักษ์ทั้งเรื่องนะฮะฟังก์ชันการใช้สอยของรูปแบบบ้าน คุณภาพงานที่ทำให้กับลูกค้านะเป็นที่พึงพอใจ ทั้งสวยงามทั้งแข็งแรงแล้วก็นะฮะมีคุณภาพงานสูงมากนะครับ แล้วผมก็เพาะบ่มนะฮะกับพนักงานทุกระดับเลยนะครับ เรื่องความซื่อสัตย์นะครับต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์ต่อตนเองนะฮะและยังไม่พอต้องซื่อสัตย์ต่อคู่ค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณธรรมในการประกอบวิชาชีพ แล้วที่ทำให้ผมเองมีพนักงานที่มีคุณภาพที่อยู่ในองค์กรเราผมเห็นว่าเรื่องบุคลากรนะฮะในองค์กรเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องมีธรรมาภิบาลในการที่จะแบ่งปันดูแลเขา เรามีสวัสดิการต่างๆให้กับพนักงานหลายเรื่องมากทำให้เขาอยู่กับเราได้มามาเป็นเวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึง สามสิบ ปีด้วยซ้ำในบางท่านนะครับผม